เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เรามา solo rank สามสิบสาม ดาวนะครับกับกับกับวิปนะครับผม <laughs> ผมลืมชื่อมานะครับไม่ได้เล่นนาน ก็วิปเนี่ยตอนนี้ก็คือผมว่าเอามาป่าเนี่ยค่อนข้างเก่งนะ เพราะว่าผมก็เล่นบ่อยนะครับผม ซึ่งเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะมีลำดับการออกไอเทมที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะก็คือผมจะออก Sling Sting ก่อนนะครับ คือออกธนูฟาร์มรองเท้าตีเร็วแล้วก็ Sling Sting เนี่ย คือมันจะเก่งเร็วมากนะครับผม มันจะฟาร์มโคตรเร็วนะครับ แล้วก็พลังแฝงเป็นเกิดใหม่เนาะ ไม่ต้องเอารวยเร็วมานะครับ เพราะว่าถ้าเราออกลำดับแบบนี้เนี่ย มันจะฟาร์มเร็วมากๆอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูด้วยกันนะครับ โดยผมเอา rune ตีเร็ว ยี่สิบหก มาด้วยนะ คือเอามาตีแบบโคตรเร็วนะครับผม ก็เวลาฟาร์มของวิปเนี่ย เวลาเรากดท่าหนึ่งนะครับ ให้ระเบิดมันอยู่แบบว่าทางเดินของ creep ป่าอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันก็จะเสียเลือดด้วยนะครับผม เนี่ยเวลาเราใช้ท่าหนึ่งก็ใช้อย่างนี้นะครับ ให้แบบว่ามันโดนระเบิดแล้วด้วยนะครับ เราก็จะฟาร์มเร็วขึ้นนะครับผม ไม่มีใครมาช่วยฟาร์มก็จะเงาเงาหน่อยนะ รองเท้าตีเร็วก่อนเลย ช่วงนี้แก๊กก็ ระบาดใน rank นะครับผม ผมชอบนะเวลาทีมมีแก๊กนะครับ <laughs> เล่นง่าย มาเดี๋ยวเราเดินกับแก๊กกับวีล่านะครับ เฮ้ย ulti ลงหัวก็ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยดึงโดนสวยๆ สวยๆครับผม เอาแล้วไง ได้มาหนึ่ง kill ในหนึ่งนาที แบบนี้มีแววว่าเราจะเก่งเร็วขึ้น เวทได้ไหมเพื่อน เฮ้ย ยังไง ยังไงดึงได้ไหม โอ้มันรู้ตัวทันว่ะ เอาเฮ้ยเพื่อน เอาดึงโดนซาต้า อือหือ ยังไง อือหือ เออ ได้อยู่ครับ
Been defeated.
เดี๋ยวเราก็ ฟาร์มไปก่อนนะครับผม เพื่อนเราเข้าลึกไปแล้วนะ เราจะไม่เข้านะครับ
An ally has been defeated.
เพื่อนมาช่วยหน่อยเร็วเพื่อน โอ้ โอ้โห มันมาโอ้โห โอ้โห โอ้โห กดเกิดแบบเขินๆไปเลย
You have been defeated.
เฮ้ย ตูเลนมันจะเวทว่ะเฮ้ย มาดิตูเอ้าทำไมซูก้าไปกระโดดตรงนู้นล่ะเพื่อน โอ้โห โอ้โหปาระเบิดครับตอนนี้ ยังไง เรายิง เรายิงรัวๆ นี่ไงสตันม้า มันมือเราโดนว่ะ
Been defeated.
เออ เรียบร้อย โอเค ผมได้มา
You have defeated
เกือบตายครับ
an enemy.
ช่วงต้นเกมก็ ยังลำบากหน่อยเนาะ แต่แป๊บเดียวก็เก่งแล้วนะครับเซตเนี้ย รอฟาร์มฟาร์มแบบว่าให้ได้แบบธนูฟาร์มรองเท้าตีเร็วก็เก่งแล้วนะครับ เดินตามแก๊ก ยังไงแก๊ก นายดึงมาวีล่า stun เราซอยรัวๆ มันตายแน่นอนเพื่อน นี่เรา stun ไกลๆนะครับ โอ้โหฟิก ฟิกดึงแบบหล่อเท่ โอ้โห มันต้องแบบนี้แบบเพื่อน โอ้โห แก๊กเราเทพว่ะ มา เดี๋ยวผมก็จะรีบฟาร์มนะครับ มันตีนี่อยู่ครับ ได้ไหม โอ้โห ไม่ทันแล้วครับ stun ครับผม ม้า ยังไง ยังไงม้า อมตะว่ะ
An ally has been defeated.
ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเราเกิดให้แก๊ก ตอนนี้ก็คือผมมีธนูฟาร์มขั้นสามนะครับ แล้วก็รองเท้าตีเร็วนะ แล้วก็ของตีเร็วผสมผสมของสลิงสติงชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ตอนนี้ตีโคตรเร็ว มาเพื่อน ถ้าเราได้สลิงสติงเนี่ยเราจะซอยแบบว่าซอยยับยับซอยอุ้ยโอ้โหดึงโดนสวยๆเราซอยยับยับซอยโอ้โหมันอันตีพอดีว่ะ โอเคเดี๋ยวผมใกล้จะได้สลิงสติง อีกแป๊บเดียวเพื่อนๆดึงไม่โดน
Ultimate!
ตูเลนยังไงโอ้โหมาเยอะว่ะเราสตันช่วยให้
An ally has been defeated.
คือเวลาเล่นของวิปเนี่ยก็คือสไลด์แล้วก็กดท่าสองตามเนี่ยมันจะแบบว่าสตันง่ายนะครับ มันจะโดนสตันง่ายเนาะ เดี๋ยวเรารอแก้เกิดนะครับ เนี่ยตอนนี้ซอยอย่างเร็วอืม เมื่อกี้ฮายาเตะนะครับ โอ้โหฟิกฟิกวางระเบิดเลยเห
An ally has been defeated.
รอโจ๊กเกอร์ ตอนนี้ผมมีสลิงสติงแล้วนะครับผม
Enemy has been defeated.
กำลังจะขึ้นเป็นดาบคลินะครับ
Your tower has been destroyed.
แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเลนกลางเลนล่างเราจะระเบิดไปแล้วนะครับผมไม่เป็นไรครับ
Your team has destroyed a tower.
ผมฟาร์มตัวนี้ก่อนเลยยังไงป้อมกลางตอนนั้นก็กันไม่ทันแล้วนะครับผม อืมมันอยู่กลางสองนะครับ เล่นได้นะอย่างนี้นะครับ ตีใหม่ครับผมเมื่อกี้มันตายก่อน เนี่ยเวลาเราตีเราจะเห็นได้นะครับว่าผมตีโคตรเร็วนะครับ แล้วมันจะฟาร์มเร็วมากๆเลยนะนี่คือยังไม่มีดาบขี้ด้วยนะครับ นี่เรียบร้อย ได้มาแล้วเพื่อน ดาบขี้มาแล้ว
An ally has been defeated.
โอ้โหม้ามันคลั่งว่ะ ยังไง เพื่อนเราแบบโดนฆ่าทีละคนทีละคนนะครับ ดึงสวยมากเพื่อน ยังไงไอ้ม้าเรียบร้อยหนึ่งศพ เราซอยเร็วๆเลยซอยทีที ตูเลนอยู่ด้านล่างนะครับ ตูเลนอยู่ล่าง ฮายาเตะบนซาต้ากลางนะครับผม เดี๋ยวผมต้องการเวฟล่างก่อนนะครับ คือตอนนี้ทีมงานเรามัน มันไม่มีใครสู้ใครได้ <laughs> คือยกเว้นแบบว่าเออผมอยู่ด้วยอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าไฟชนะอยู่นะครับ หรือไม่ก็ต้องแบบผมต้องเดินกับแก๊กอะเพราะว่าผมก็จะเล่นง่ายนะครับ แต่ตอนนี้ทีมงานเราเริ่ม
An ally has been defeated.
เริ่มโดนฆ่าทีละคนทีละคนนะเพื่อนๆทำไงดีวะ อืม เฮ้ยยังไงแก๊กดึงมาไหม ดึงสวยจัดๆเรียบร้อยครับผมนี่ไงเขาเรียกว่าการซอยอย่างเร็วความเร็วแสง
Your team has destroyed a tower.
โอ้แต่ไม่ได้เพื่อนเราตายกันนี่ โจ๊กเกอร์มันตายนะครับเราต้องไปกันเว็บบนให้อีกนะครับ
Your tower has been destroyed.
มันดันไม่ได้อะเพื่อนเราตายบ่อยนะครับ ไม่เป็นไร นี่เราซอย อันติมาเดมาเด มาเดครับผมซอยซาต้าบิน ยังไง ซอยแตกไปหนึ่ง เมื่อกี้แก๊กดูดใคร <laughs> เราต้องดูดเลือดนะครับ มาผมมีดูดเลือดใหญ่แล้ว Bow of Slaughter มาดูดเลือดเลือดเต็มแล้วมาลุยต่อมา มาดิเราซอยความเร็วแสงมาดิครับลงมาไม่ทันไปดิ เอาแล้วไง เคลียร์คีก่อนเลย คือ ulti ของวิปเนี่ยอาจจะใช้ยากหน่อยนะครับเพราะว่าเวลามันใช้เนี่ยมันฝั่งตรงข้ามก็ไม่โดน slow นะ แล้วเราก็อยู่เฉยๆนะครับมันเสี่ยงการโดนล้วงมากเลยนะ แนะนำว่าเวลา ulti ของวิปเนี่ยเอาไว้ใช้เคลียร์ creep พอนะครับ เพราะว่าถ้าในวง fight เนี่ย มันนั่งแบบยิงท่าหนึ่งเนี่ย damage ล้นกว่าเยอะนะครับผม เนี่ยดูดิ เดี๋ยวจะไป ผมจะได้มูราแล้วนะครับผมก็จะซอยแบบว่าซอยแหลก อยู่ด้านบนกันเยอะนะตูเลนวอนเดอร์ฮายา ซาต้าอยู่นี่ม้าอยู่กลาง โอเค ยังไงโอ้โหมันมาว่ะมันปิดว่ะเพื่อนมันปิดว่ะ ม้ามันปิดข้างหมดเลยโอ้โห มันเอาเหรอม้าดีเอามาดีก็มาดิครับแก๊กอดทนไว้เราซอย มา เรามีดูดเลือดใหญ่เราซอยเรามี โอ้โหผมตายอย่างรวดเร็วเลยโอ้โหแล้ว ulti ตามวิญญาณผมมาเฉย ulti ตูเลน มาเดไอตูเลนนี่ไงมาแก้แค้นครับผมเอาแล้วไงผมสิบคิวแล้วว่ะ คือมันซอยเร็วมากนะครับบอกเลยว่าวิธีการเล่นแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดเร็วกว่าออกดาบขี้ก่อนนะครับผม คือเล่นออกสลิงสติงก่อนเลยนะครับ อืมดันป้อมก่อนนะ มันตายห้านะครับ วีร่าบอกว่าป่าเก่งที่สุดมีแฟนยังอ่ะ <laughs> เออมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย <laughs> เราบอกว่าซิงดีกว่าไหม ซิง <laughs> โคตรปั่นเลยวะ เมื่อวานวันวาเลนไทน์นะอ๋อวีล่าอะไร วาเลนไทน์ต้องมีแฟนเหรอคนโสดก็มีเยอะแยะนะครับผม ไม่เปิด พอนอหน่อยเหรอ คืออะไรวะ ไม่รู้ครับผมช่างมัน อย่างน้อยวีล่าก็บอกว่าเราเทพ นี่ไงม้าก็ไม่ได้ลงอีกดิเอาดี คือผมบอกแล้วว่าเวลาตอนที่แบบผมสไลด์ท่าหนึ่งไปเนี่ยแล้วยิงธรรมดานี่ครับมันขี้แรงมากนะครับผม
Your team has destroyed a tower.
มีใครอยู่ในย่านนี่ไหม ซอยป้อมครับ
Your team has destroyed a tower.
ทำไมซูก้าเรานิ่งว่าบนฐานอ๋อ เดินแล้ว อืมเมื่อกี้นี่เกือบโดนโซ่นะ ถ้าโดนโซ่นี่บอกเลยว่ายังไงก็มีหนึ่งศพนะครับ นี่ไง พูดโอ้โหเอาให้ไม่ไม่หนึ่งศพว่ะเอาดิอันนี้เป็นศพแทนได้เปล่าหนึ่งศพแทนจริงๆด้วยครับผม ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีดูดเลือดใหญ่ ผมยังไม่ได้กดดูดเลือดนะครับ เอาแล้วยังม้ามือโดนผม โอ้ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเคียวครับ อืม มาดิครับมาดิ เออเรียบร้อย โอ้ย เมื่อกี้กดดูดเลือดนะแต่แบบว่าตายก่อนนะครับผม อืมผมว่าเดี๋ยวผมต้อง ต้องออกดาบดูดเลือดไหม <laughs> หรือว่าออกเคียวหรือว่าออกดาบแดงหรือว่ามูลาดีเพื่อนๆผมคิดไม่ออกว่ะ เราสิบสองคิว เป็นดาบแดงไหมดาบแดงไม่ได้มูลาแล้วกันนะ เพราะว่าดาบแดงราคาแพงนะครับผม ขอมูลามาดีกว่าเอามาซอย Wonder Woman นะ เพราะว่าตอนนี้ late game แล้วด้วยนะครับทุกตัวเกาะเยอะหมด Wonder Woman นี่ไง Wonder โอ้โหโอ้โหมาซอยซอยแตกไปหนึ่งทีครับผมเอาดี ยิงอติคูบหนึ่งทีครับ ยังไงเพื่อน เราเดินตามแก๊กผมบอกแล้วว่าแก๊กคนนี้เล่นดี <laughs> แก๊กเล่นง่ายชีวิตก็จะดีทุกคนในทีมครับผม มามือโดนอีกแล้วสตันไป มาดิก็มาดิครับ เออโดนเราสตันเองก็ลงม้าไม่ทันแล้วนะครับผม ยังไงแก๊กดึงโดนไหม ยิงอติคูครับ ตัดเลือดไปน้อยๆ โอ้โหดึงโดนเรียบร้อยแตก มาผมว่าขึ้นป้อมบนได้เลยไหมป้อมกลางก็ได้นะ โอ้โหดึงโดนแต่เมื่อกี้เรา เมื่อกี้ดึงโดนแต่เราสไลด์ลงมาพอดีเลยนะ โอเคครับ นี่ไง ulti ulti หนึ่งศพ ซอยซอยรัวๆมาแก๊กอยู่กับเรานี่แหละมาเดซอยซอยซอยตีเร็วมาก <laughs> สิบห้าคิว ซอยเฮ้ยม้ายังไงขึ้นตีบ้านก่อนละโอเคเรียบร้อยครับ ก็นี่ถือว่าเป็นการเล่นวิปป่านะผมแนะนำว่าออก Sterling Sting ก่อนนะครับคือวิปเนี่ยมันเน้นการตีเร็วมากกว่าการตีแรงในช่วงต้นเกมนะครับผม พอเราตีเร็วมากๆเนี่ยมันก็ฟาร์มเร็วเก็บ objective เร็วนะครับผมแล้วพอเราทำอะไรเร็วเนี่ยเดี๋ยวเงินก็มานะแป๊บเดียวเราก็เงินนำเขานะครับผม เราก็จะเกิดเร็วง่ายกว่าการออกดาบคีมาก่อนนะครับ สิบห้าคิวนะครับเซตนี้เลยได้เมจแสนสามนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ